หลังจากฝนตกครับ มันก็มีดอกกระเจียวครับพี่น้องนี่เห็นไหมพวกเราเก็บมาแล้วนะครับ สวยเลย เต็มตะกร้าเลยครับ พี่น้องดูเอาดูเอานะครับ จะไปแบ่งปันพี่น้องเรากินเนาะอ่ะโอเค สวย ดอกกระเจียวก็สวยคนก็สวยสวยไหมครับ นะครับ เราจะแบ่งเป็น5ถุงนะครับผม เพื่อนบ้าน
ห้าถุงเนาะห้า
แต่ละถุงละถุงกินพอดีพอดีกินนะครับผม
ดอก
จะไปฝากเพื่อนบ้านครับ ฝากเพื่อนบ้านครับผม โดยเราจะนั่งรถจี๊ปเราไปนี่ สวัสดีครับ ช่อง YouTube ครูใหญ่ยาวนะครับ ไม่ลงคลิปนานแล้ว ก็
เอ้าลูกก็ยังมีส่วนร่วม
มีหลายประการนะครับผม เนาะ หนึ่งเราไม่ค่อยมีเวลาละ สองผมก็ตอนนี้ก็เจ็บป่วยนะครับ มือบวม เท้าบวมนะครับโรคเกาต์นี่แหละ อายุมากแล้วมีตั้งแต่จะนะโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนครับอันนี้ก็
เอาลูกก็ยังมีส่วนร่วมลูกก็ยังมีส่วนร่วม
มูมูก็อยากถ่ายด้วยนะครับ
อะไรลูกวันนี้แม่จะไปไหนเนี่ย
เห็นแต่งตัวไม่ได้แต่เขาจะไปด้วยหวัดดีหวัดดี เดี๋ยวไปด้วยกันไปด้วยกันเดี๋ยว
เดี๋ยวไปด้วยกันลูกโอ้ย
วันนี้อากาศมืดครึ้มครับครึ้มๆเนาะมัน เกิดจากนะครับ มันร้อนมาหลายวันแล้ว เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ตกครับฝนนะครับ เพราะ ตกก็พอดีไม่มากไม่มายก็ดินชุ่มอยู่
อืม
เมื่อวานนี้ก็ตกนะครับผม
โอเคลูก
ถ้าฝนตกแบบนี้มันก็จะมีอะไรหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นนั่นก็คือพวกต้นไม้ใบหญ้าอะไรจะเขียวชอุ่มนะครับ ออกดอกออกใบออกมา
เอ้าอย่าคุยด้วยหรอก
นะ วันนี้ก็นะครับ เราจะพาท่านไปดูนะโอ้มูมูเอาไป
โอ้ย <laughs> อยากไปด้วยอยากไปด้วยขอไปด้วย
ขอไปด้วยนะครับผม
เดี๋ยวให้มาพาไปด้วยลูก
จะพาท่านไปดูนะครับของอยู่ที่สวนที่เราปลูกนะสวนป่าของเรานะครับ
โอเคโอเคลูก
จะเป็นอะไรนั้นไปดูไป ดูนางงามประเทศไทยนะครับ แต่งตัวเหมือนจะเข้า
ตอนแรกก็ว่าจะอยู่บ้านแต่ว่าคิดได้ว่าวันนี้ฝนตกรอบที่สองน่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในบ้านเรา
ห้างเลยนะครับผม คึมๆนะครับ นี่ก็ รถหนังขายยาเราก็นอนอยู่ที่นี่นะครับ ตาก ผ้าปูที่นอนเนาะ นี่ไปหมูมูไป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 กับแม่ไป
มามา
ไป นี่
เร็วเร็ว
คือชีวิตของพวกเราสองคน นะครับสามกับหมา <laughs> นี่อย่าพาท่านไปดูสวนป่าครับ ดูสวนป่า สังเกตได้นะครับ ต้นไม้ใบหญ้านะครับเขียวชอุ่มขึ้นทันทีเลย
ฝนตกรอบสองแล้วเนี่ยโอเค
เนาะ โน่นสวนทุเรียนเรา ทุเรียน นะครับ ฝนตกนี่เขาจะชุ่มฉ่ำเลย นะจะออกดอกออกไวเลย พาท่านถ่ายยาวๆไปเลย นี่คือสวนป่าของเรานะครับ ก็มีต้นยางนาต้นสักนะครับ ก็ตอนนี้มันเพิ่งฝนตกนะ อยู่ที่สวนป่าของเรานี่ผมก็ปลูกหลายอย่าง โดยเฉพาะดอกกระเจียวนะครับ ดอกกระเจียวหรือเห็ดละโงก เห็ดเผาะนะครับ เห็ดผึ้งนะครับ แล้วก็เห็ดอะไรนะ เห็ดปวก เห็ดปวก โอ้ นี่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 
เริ่มออกแล้วเนี่ย
นี่ดอกกระเจียวครับ ดอกกระเจียว ฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้ มาทางฝั่งนี้ โน่น นี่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 
เยอะเลยนะ เพราะถ้าฝนรอบสองมันก็จะมาอีก
นี่ฝนเริ่มตกนะครับ นี่นี่พี่น้อง เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูก่อน
มาแล้ว
เนี่ยผมปลูกเป็นแถวนะครับ ปลูกเป็นแถว โน่น นี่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  เห็นไหม
มาแล้ว อย่างสวยงาม
นี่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 ครับ นี่
เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว
นี่คือของที่เราปลูกนะ มันก็ออกดอกออกผลให้เราดู นี่กำลังน่ากินเลย ไปเริ่มเก็บไปจากนี่เลยไป นี่นี่นี่เก็บเลย เก็บเลย
ยังเยอะเลย
โน่นโน่นโน่นเห็นไหมครับ เดี๋ยวได้ถ่ายให้ดูก่อน นี่
ให้ดูก่อน เดี๋ยวค่อยเก็บ
เออ นี่ครับกำลัง
เนี่ย ถ้าฝนรอบสองมาก็โอเคเลยตอนเนี้ย
นี่เห็นไหมครับ เห็นไหม
เยอะเลย
งามเลยล่ะครับผมกำลังจะกินกำลังพอดีกินเนาะ นี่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 ไม่มีการตัดต่อนะครับผม เอาเก็บจากนี้ไปทางโน้นก็ได้ เอาเริ่ม เอาตัดเอานะ
ก่อน เดินดูก่อน
พอแล้ว พอแล้ว นี่ นี่ เอา นี่
ไม่ต้องเอาเยอะนิดหน่อย
เออ เห็นไหมครับ นี่ นี่ดอกตูมๆนะครับ เล็กๆเนี่ย ตัดเลย เดี๋ยวก็แก่ทิ้ง
อ๋อ
นี่ นี่
มาเด้อ มาเก็บดอกกระเจียวนำกันเด้อทุกคน
นี่เห็นไหมครับ
เนาะ
เต็มเลยแหละ
อย่างสวยเลย
รอบต่อไปยิ่งจะออกเยอะนะครับ อันนี้รอบแรกนะครับ รอบแรก
รอบแรก
รอบแรกเลย
โอ้ย ดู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  เฮ้ย เนี่ย โอ้ย อย่างเยอะเลย ต้องตัดออกเยอะๆ ยิ่งได้เยอะใช่ไหม
เขาก็ออกของเขาไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้โห เนาะ
นี่ นี่กำลังอร่อยเลยนี่
โอ้
นี่กำลังอร่อยเลย
อันนี้แก่แล้ว
เอาไปเลย กินได้ กินได้ ไม่แก่ ไม่แก่ โอ้โห พี่น้อง นี่
อุ้ย เดี๋ยวมาเด้อ
ระวังขี้หมา
ไม่หรอก
นี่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  สวยเลย
อย่างสวยเลย
นี่ปลูกอะไรก็ได้กินนะครับผมถ้าไม่ขี้เกียจ
ฝนตกปุ๊บโอ้โห
นี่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 
ตกปุ๊บแล้วมันก็เยอะเลยนะ
ครับ อันนี้นี่คือต้นยางนานะครับอีกสักหน่อยมันก็จะได้กิน เห็ดละโงกครับนี่ตามโคนนี่เลยนี่
เดี๋ยวก็ได้
เนี่ยใบมันร่วงลงก็เป็นปุ๋ยนะครับ
ฝนตกตัวนี้จะได้กินเนาะ
นี่นะ ถ่ายกันยาวๆให้ดูเลยครับ ดูดอกกระเจียวครับ
ดอกกระเจียวจ้า
ดอกกระเจียวนี่มันจะอยู่โน่น
อันนี้ปลูกได้
อยู่ที่ชัยภูมิเนาะป่าหินงาม
อำเภออะไรเทพสถิตใช่ไหมสวยสวย
ใช่ใช่ใช่อันนี้ไม่ต้องไปถึงโน่นนะครับผม
นี่
ไม่ต้องไปถึงโน่นนี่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  นี่ดูคุณบุตรลินนะครับผม
โอ้ยเนาะ
นี่คือแต่งตัวมา
ให้ดูสวย
เขาบอกว่าถ้าไม่ดูดีไม่สวยเขาก็ไม่มาเนาะ
ๆใช่ถูกต้อง
นี่ครับ
โอ้ย
ดูกันไกลๆยาวๆหน่อย เนาะ
เยอะมาก
โอเคแล้วมันมีอยู่ที่โน่นเยอะเลยครับนี่ เราจะไม่ถ่ายนะครับ ก็ อาจจะ ถ่ายท่านดูแถวๆนี้นะครับผมก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับพอจบแล้วเดี๋ยวจะเอามาให้ดูว่าเยอะขนาดไหนเอาไปเก็บมานะครับอยู่โน่นแหละ ตามริมสวนเรานะ เยอะเลยอันนี้ก็อยู่ใน คู่ถังนะครับเก็บมาแล้วเราจะเอามาใส่ตะกร้านะครับให้สวยๆนี่เห็นไหมดอกผักกระเจียว กินกับยังกระแซบแต่ว่าลวกนะครับผม
ลวกส่วนมากเขาจะลวก
บางคนเขากินดิบนะกินดิบได้เลย
แล้วแต่คนชอบเนาะ
นี่นะฮะ นี่คือสวนป่าของเรานะครับสวนป่า โน่น
เก็บรวบรวมมาได้เยอะแล้ว
ก็ เห็ดละโงกได้กินแน่นอนเห็ดละโงก เนาะ
นี่มันปีนี้
เห็ดละโงกแล้วก็จะมีเห็ดเผาะนะครับผมปลูกไว้ ไอ้โคนต้น ยางนานะครับต้นยางนาต้นยางนา เมื่อมันแล้งเมื่อกี้นี่ก็โอ้โหตายเยอะเลยครับตายเยอะเลยเสียดายเสียดาย นี่ครับ
ใช่
คุณบุษรินนะครับผมกำลัง จัดเรียงถ้าไม่สวยไม่เอา ที่แรกผมว่าจะพามาเก็บนะครับชุดทำงานเขาไม่ยอมนะครับ
ดูดีหน่อยออกสื่อแหม
ถ้า ไม่ได้แต่งตัวนี่เขาจะไม่ยอมเนาะ
เนาะ ให้ดูประทับใจหน่อย
นี่เอามาให้ท่านได้ดูครับ
โอ้อย่างเยอะเลยนี่บางส่วน
นี่คือ เราเก็บมารวบรวมกันไว้นะครับผมถ้าจะไปถ่ายทั้งตัดทั้งเก็บอยู่นั่นก็คงจะนาน นะเดี๋ยวเอามาให้ท่านดู ตะกร้าไม่ใช่น้อยๆนะครับ
ตะกร้าใหญ่ ตะกร้ากู้ชีพ
นี่ตะกร้าเก็บเห็ดเก็บดอกกระเจียวเรานะครับผม ไม่ใช่เล็กๆนะครับเต็มเนี่ยเดี๋ยวก็จะไป เอาไปเผื่อแผ่เอาไปให้เพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนบ้านนะครับ
ใหญ่เพื่อนบ้าน
ตามศาสตร์พระราชาเลย กินนะครับแล้วก็ เอาไปฝากเพื่อนนะครับแบ่งปัน เนาะ เนี่ยถ้าเรากินคนเดียวไม่หมดหรอกกินสองคน จากที่เรานะครับเก็บดอกกระเจียวแล้วนี่คือหน่อหวายนะครับที่ผมปลูก เมื่อ ต้นปีนะครับ เมื่อต้นปีนี่เห็นไหมครับ มันจะได้กินก็จะได้ผลแล้วเห็นไหม เนี่ยหน่อหวายต้นหวายนะครับ ผมอีกสักหน่อยก็ได้กินแล้ว นี่ ใส่ปุ๋ยใส่อะไรนะฝนตกยิ่งออกมาเร็วเลย โน่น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 ใช่หมดเลยครับนั่น ผมปลูกไว้นะครับ หมดครับยังไม่หมดเนาะ เต็มเลย
เยอะมากต้องรีบกินให้แจกจ่ายเพื่อนบ้านข้างๆบ้าน
เอาไว้มันก็แก่ทิ้งนะครับผมเนี่ยถ้าเราไปแจกเพื่อนบ้านนะครับ ก็จะได้
แบ่งปันแบ่งปัน
ได้ใจได้น้ำใจนะครับ
แบ่งปันกัน
แบ่งปันกันกินเป็นยังไงครับ พี่น้องนี่ดอกกระเจียวครับเก็บมาใหม่ๆหมาดๆเลย นี่เต็มตะกร้าเลยครับผมครับนี่เก็บมาเรียบร้อยนะครับ เต็มตะกร้าเลย จะเอาไปแบ่งปันให้พี่ให้น้องกินนะครับ ผมเพื่อนบ้านอยู่แถวๆนี้แหละเนาะ
เยอะมาก เพราะเราก็กินได้สองสามอันก็โอเคละ
เต็มเลย
สวยมาก
ได้ หลายครอบครัวอยู่
ไปแบ่งๆเขา เขาอยากกินซื้อหลายตังค์
โอ้ นี่เห็นไหมครับสวยเลยครับผม มาจับโชว์สิ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
หลังจากฝนตกครับ มันก็มีดอกกระเจียวครับพี่น้องเนี่ยเห็นไหมพอพวกเราเก็บมาแล้วนะครับ สวยเลย เต็มตะกร้าเลยครับ พี่น้องดูเอาดูเอานะครับ จะไปแบ่งปันพี่น้องเรากินเนาะอ่ะโอเค สวย ดอกกระเจียวก็สวยคนก็สวยสวยไหมครับ ออกจากนะครับ ดอกกระเจียวขึ้นแล้วก็ข่าครับหน่อข่า อีกสักหน่อยนะครับ อีกสัก ฝนตกอีกเที่ยวหนึ่งกินเลยครับนี่ เต็มเลยหน่อข่าเรา นี่ปลูกอยู่ในสวนเราเอง คือฝนตกนะครับ นี่ หน่อไม้ครับ หน่อไม้นี่ หน่อแหนงมันเนี่ย กำลังแกงเลยครับกำลังแกงเลยนี่เห็นไหมพอฝนตกเท่านั้นแหละครับ ทุกอย่างมันก็ ขึ้นมาให้กินเลยนะนี่หน่อไม้หน่อแหนงมัน เนาะนี่เห็นไหมครับพี่น้อง จะแกงเที่ยงครับ จะแกงเที่ยงนี่ โอ้โหเต็มเลยนี่กำลังจะเอาใส่ถุงนะครับ ใส่ถุง ต้องวางถาดซะก่อนเนาะ
คือเป็นคนชอบวางอ่ะ
นี่ ดอกกระเจียว อยู่ที่สวนป่าของเรานี่เองนี่คือเจ้าคุณปู่ฮีโน่นะครับ
เยอะเลยคน
เราไม่ได้ไปเที่ยวไหน ก็จอดนิ่งอยู่ซะก่อน ถึงเวลาแล้วเขาจะไปเนาะ
ตายายก็ไม่ค่อยสบาย
ครับแบ่งปัน
อย่างเล็กน้อย
เอา พอซะก่อน เดี๋ยวก็เอาใส่อีก ผสมกันทั้งดอก ตูมดอก บาน
พระกันหลัง
กินกับป่นกับแจ่วครับผม โอ้โหพี่น้องเอ้ยผมปลูกเยอะนะครับ นี่ รอบแรกที่เราไปเก็บนะครับ ถ้ามันออกเต็มๆนี่คิดดูมันจะเยอะขนาดไหน 3-4 ตะกร้านี่ยังไม่หมดเลยครับ นะครับ เราจะแบ่งเป็นห้าถุงนะครับผม เพื่อนบ้าน แต่ละถุงละถุงกินพอดีพอดีกินนะครับผม จะไปฝากเพื่อนบ้านครับ ฝากเพื่อนบ้านครับผม โดยเราจะนั่งรถจี๊ปเราไป นี่
ตอนนี้จะเอาดอกกระเจียวไปฝากเพื่อนบ้านนะคะ แบ่งปันจ้า แบ่งปัน มาแล้ว โอ้ ขึ้นไปลูกโมโม่
มาโมโม่มา
ขึ้นรถไป
ขึ้นรถเร็ว ไปเที่ยวเร็ว
ขึ้นรถเที่ยวลูกเที่ยว
มาขึ้นมา กระโดดขึ้นมาเร็ว
โดดเลย โดด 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 ลูกโดด
มานี่ มานี่ มานี่
ไป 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 แม่จ๋าจะไปแล้วนี่ เร็ว
มาเร็ว เร็ว เร็ว
เอาขึ้นรถเร็ว ขึ้นรถ ขึ้นรถ
เอาขึ้นรถเร็ว
โดดเลยลูก โดด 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 โดด
มา มาเร็ว เร็ว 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 อุ้ม อยากให้อุ้มขึ้น
โดดลูกโดด
เดี๋ยว เดี๋ยว จะอุ้ม
ต้องอุ้มเขานะคะ กลัว กลัว ต้องให้ป๊าอุ้ม
ข้างหลัง
ประจำตำแหน่งด้วย ไปใกล้ๆ พอไปได้ นี่ที่ล็อก ล็อก ล็อกไว้ ล็อกไว้ ไหน ไหน โอ้โห มีที่ประจำตำแหน่ง ล็อกไว้เรียบร้อย แม่จะนั่งไหนล่ะลูก ดู ดูมูมูกันนะคะ ดูมูมู
ดี
มานั่งด้วยนะ โอเคค่ะ เจอกันนะคะ
เออ ไปเที่ยว ไปเที่ยวแป๊บเดียว
ไปแล้ว ดีใจ ดีใจ พาไปเที่ยว ไปรอบๆ ใกล้บ้านใกล้ๆ นี่แหละค่ะ ไปแล้ว เดินทางแล้ว
เราด้วยนี่ ใครเอามาด้วย นี่กำลังจะออกผม
นี่ มูมูอยู่ไหนลูก มูไหน เออ พามูมูไปทำบุญก่อน ชาติหน้าจะได้เกิดเป็นคนนะลูกนะ เออ พามูมูไปเที่ยว
หน้าน่ะอยู่ทิศทางที่เราจะเอาไปให้
ใกล้ๆ บ้านนี่แหละค่ะ ใกล้ๆ บ้านเรานี่แหละ เออ เพื่อนบ้านนี่แหละ
แก้มเนาะ นี่เป็นลูกพ่อเตี้ยนี่ใช่ไหม นี่บ้านอยู่นี่ใช่ไหม
โตแล้ว โตเป็นสาวแล้ว
ไป นี่ดอกกระเจียว
เอาดอกกระเจียวมาฝากเพื่อนบ้าน
บ่ มีอยู่สวน
อยู่เฮือนที่ล่ะ
แจกมาแต่พุ้นละ เออ โอเค บ่ได้ไปทำงานหนูมื้อนี้
มื้อนี้บ่ได้ไป
บ่ โอเค
ครับ
นี่ก็เพื่อนบ้านนะครับ มา มาเอาดอกกระเจียวไปกิน มาถ่ายดิ ถ่ายแล้วบ่ นู่นคนอยู่นี่ นั่นคน เออ นี่ดอกกระเจียว ดอกกระเจียว
เอาดอกกระเจียวมาฝาก
ครับ อยู่สวน อยู่สวน
สวนไหน สวนนี่บ่
บ้าน อยู่บ้านนี่แหละ โอ้ ออกเต็มเลย
ปลูกบ่ครับ ปลูกไว้บ่
ปลูก ปลูก ปลูกเคิ่งไร่
บ่
ปลูกไว้ดูเล่น กินไปกินมา มันมีผัดบ่อยาก ตอนบ่มีซื้อเขากินแซ่บหลาย
ครับ ครับ ขอบคุณนะครับ
ครับ โอเค ผู้ละเล็กละหน่อยปันกันกิน ของแสลงของพวกนี้
ของฝากข้างบ้าน ข้างบ้าน
นี่ นี่ นี่มาถ่าย
นี่ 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 ให้ป้าจ๋า
ห้ามไปกินกับเขาละซองเด้อ สิบ่แซ่บ
เออ
ครับ ครับลุง
สา
กินกับหยัง
กินข้าวกับหยัง
ทอดอันกันซี่โครงหมูก็
ป้า เอาดอกกระเจียวลวกกินบัดนี้จ้า ขอบคุณค่ะป้า
ไป
กลับมาแล้ว หลังจากเอาดอกกระเจียวไปฝากเพื่อนบ้าน มาแล้ว อุ้ย คนละคนก็ดีใจมากเลย ดู โน่น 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 ได้นั่งรถคู่กับป๊าป๊าดีใจมาก มาแล้ว มาแล้ว ปล่อยหน่อยจ้า ถ้าไม่ล็อกไม่ได้นะ เขาชอบโดดรถ มู่แล้วแล้วลูก นี่ มีอยู่สามชีวิตอยู่ด้วยกัน มันล็อกดีเพราะว่าเมื่อกี้เขาวิ่งใส่ทางโน้นน่ะ
อ่ะ ไป
โอเค มาเลยครับ
เย้ ไปของฝากไปแจกพี่น้องเพื่อนบ้านแล้วนะครับ
หมดยัง หมดยัง
ตามศาสตร์พระราชานะครับ
หมดแล้ว แบ่งปัน แบ่งปัน
กินแล้วก็แบ่งปัน โอเคครับ ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้นะครับ ที่ท่านมาติดตามช่องครูใหญ่ยาวครับ ไม่มีอะไรมาให้ชมครับ เราก็จะเอาของที่สวนนี่แหละ หรือเราใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เรานะครับ มันเป็นยังไงมาฝากท่านนะครับผม ตอนนี้ไม่ได้ไปทำคลิปข้างนอก โอเคครับ ขอบคุณมากสำหรับท่านที่ติดตาม ติดตามเราไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ